เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข 52
มาดูอีกข่าวหนึ่งค่ะเรื่องราวของคุณตั๊กบงกชนะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าณขณะนี้ก็เป็นภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลนะคะซึ่งหลายต่อหลายครั้งเจ้าสัวเองก็มอบสิ่งดีๆแทนความรักให้กับภรรยาสาวแสนสวยคนนี้แต่ล่าสุดค่ะมีเพจหนึ่งนะคะกุข่าวว่าสามีของคุณตั๊กก็คือเจ้าสัวบุญชัยเนี่ย
ค่ะ
ทุ่มงบประมาณสร้างบ้านกลางหุบเขาซึ่งมีพื้นที่มากกว่า
อื ม
2,000 ไร่ ยกให้เป็นของขวัญให้กับคุณตั๊ก
ค่ะ อื
คือเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครอ่านเผินๆเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทำได้เหรอมันใช่เหรอที่จะสร้างบ้านกลางหุบเขาและพื้นที่ตรงนั้นมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ม อืม
ล่าสุดคุณตั๊กก็ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะคุณตั๊กบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนตั๊กขอแจ้งเรื่องข่าวปลอมนี้นะคะเราไม่ได้มีบ้านบนเขาถ้าหากเพจนี้ยังไม่ลบตั๊กจะแจ้งลบที่โรงพักค่ะแฮชแท็กข่าวไม่เป็นความจริงนะคะช่วยแชร์ด้วยค่ะและขอให้เพจนี้ลบด่วนค่ะจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะคะตั๊กเชื่อว่าจะมีการใส่ร้ายและเขียนข่าวปลอมขึ้นมาอีก
อืม อืม
คุณตั๊กก็บอกว่าแต่อยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้ว่าตั๊กจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถูกต้องหากมีอีกก็จะสู้เรื่อยๆจะไม่นิ่งเฉย
ค่ะ อื ม
ให้ใส่ร้ายแล้วก็เขียนข่าวปลอมแบบนี้ต่อก็คงไม่ไหวขอส่งข้อความนี้ไปถึงคนที่คิดปองร้ายตั๊กว่าตั๊กก็จะไม่หยุดอยู่เฉยๆให้ใครมาทำร้ายเหมือนกันแต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมายนะคะงานนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะคะว่าตอนแรกที่เห็นข่าวก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงถ้าไม่เห็นโพสต์นี้ของคุณตั๊กก็คงเข้าใจผิดกันไปแล้วนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันมากมายล้นหลามเลยทีเดียวนี่นะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นทุกข์ของคนมีตังค์จริงนะ
อืม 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 ใช่ค่ะนะก็เกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมานะคะก็แหมนะบางคนก็ไม่รู้ไงอาจจะไปแบบว่าไปเฮ้ยไปส่งต่อไปแชร์ต่อไปพูดมั่วซั่วได้
<laughs> ค่ะ ไม่ได้นะหยุดนะ
ทีนี้เนี่ยต้องเตือนต้องปรามกันสักนิดนึง
ไอเรื่องแชร์เนี่ยนะคะต้องเช็คกันให้ดีนะว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดนะแต่ถ้ามันเป็นข่าวปลอมขึ้นมาเราเองจะเดือดร้อนนะถ้าเขาเช็คมันสามารถดูได้นะ
ค่ะ มันเร็ว ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรถูกแชร์ไปต้นทางมาจากไหนและแชร์ไปตรงไหนบ้างเดี๋ยวนี้ตำรวจไซเบอร์เขาก็ไม่ธรรมดา
อืม ใช่ ใช่ค่ะนะอ่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังก่อนแชร์นะคะ
ค่ะ